ผม นี่ครับก่อนจะเชื่อมก็ขึ้นรูป หัวแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วเราก็จะจะเชื่อมให้ ให้เท่าเส้นนี่นะครับ จากแผ่นของอันนี้นะครับ เชื่อมให้ให้ให้ได้เส้น ตามเส้นมาเลยนะครับ นี่ครับ โค้งมนนะครับสวยงามครับ ครับ คลิปต่อไปจะ มาถ่ายตอนเชื่อมเสร็จแล้วนะครับผม ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผม